จ่ายหมดถาดแดงนี้ทำไมถึงได้เกือบแสน สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้เช่าพระเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่างานเต็มโต๊ะนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทางบ้านนะครับที่ดูคลิปแล้วบางส่วนนะครับ ไปหาไปรื้อดูที่บ้านหรือไปหาตามบ้านเพื่อนนะครับ บ้านญาติที่มีนะครับ วันนี้นะครับคุณอาท่านหนึ่งมาหาผมที่ร้านนะครับ โดยหยิบพระถาดชุดนี้มา หลายท่านก็อาจจะงงว่าพระทั้งหมดนี้ เป็นพระอะไรบ้าง เป็นพระไม่เขียนชื่อไม่รู้ราคาทำไมผมถึงจ่ายเกือบแสน แล้วทำไมคุณอาถึงได้ราคาขนาดนั้น ซึ่งถ้าบางคนอาจจะมองเผินๆว่าหุ้ยเป็นพระไม่เล่น เจอแต่พระ ยี่สิบห้าศตวรรษ แบบนี้องค์หนึ่งหลักร้อยไม่กี่ร้อย เจอองค์หนึ่งหลักพันบ้างทำไมไม่เล่น แต่วันนี้นะครับผมจ่ายหลักแสน ผมมีเหตุผลของผม เป็น อี พี หนึ่งที่ผมได้มีโอกาสนะครับจะมาแนะนำพระที่ผมเช่าในจำนวนหลายๆองค์แต่ได้เกือบแสนนะครับ เราพยายามทำงานให้สุดๆจริงๆนะครับ ซอยทุกชิ้น ทุกองค์ไปชมเลยครับมีอะไรบ้างนะครับนะ อันนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะรู้จักนะครับนะแบบนี้เขาเรียกว่าสมเด็จฟ้าผ่านะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลายท่านอาจจะมองเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นลักษณะเป็นตัวหนอนนะครับ บริเวณพื้นผิวนะครับ บางคนงงเป็นพระอะไรนะครับ แบบนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์หนึ่งหลักหมื่นนะหมื่นกว่าบาทนะครับนะถึง สองหมื่น ถ้าเป็นโซนเนื้อเขียวหายากก็องค์หนึ่งหลายๆหมื่นไปเลยนะครับ ต่อมาครับลักษณะเป็นเนื้อดินสีน้ำตาลออกแก่ว่านแบบนี้นะครับนะเป็นองค์นะครับนั่งสมาธินะครับอยู่บนธรรมาสน์นะครับนะและมีซุ้มไข่ปลารอบ แบบนี้ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่านไม่รู้จักนะครับภาพแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อพัววัดบางเดือนปี สองห้าศูนย์หก นะครับ แบบนี้องค์หนึ่งสวยๆ สองสามพันนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าศิวลีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนะ องค์หนึ่งสวยๆก็พันกว่าบาท สองพัน นะครับ บางคนขาย สองสามพัน นะครับ อยู่ที่ฝีมือนะครับนะ แบบนี้จะมีเยอะตามบ้านครับ ส่วนใหญ่จะเจอบ่อยมากๆนะครับนะ แบบนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนะ พุทธกวักสวยๆองค์หนึ่งก็พันกว่าบาท สองพัน อยู่ที่พิมพ์อยู่ที่ขนาดนะครับนะ ซึ่งนางกวักมีหล่อหลายเกจิมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหล่อเนื้อออกทองผสมหรือว่าทองเหลืองนะครับ จะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ สร้างประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะ อันนี้ศึกๆแบบนี้ก็รับเช่านะครับนะ แบบนี้เป็นหล่อนะครับ พระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันนะครับ สองสี่แปดสี่ นะครับนะ แบบนี้สวยๆนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะ ถ้าสวยๆองค์หนึ่งก็หลายๆพันถึงเกือบหมื่นเลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หน้าเดียวก็หลายๆพันเหมือนกันนะครับนะ พระหล่อพระโบราณได้หมดเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นไม่เขียนชื่ออย่างเงี้ย พระกุวัดคลองมอนเงี้ย เนี่ยหลักร้อยเนี่ยผมก็ซอยซื้อให้นะครับ บางบ้านเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อโบราณเงี้ย หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่เขียนชื่อเลยเนื้อนวะแบบนี้ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่าน ไม่รู้จักแน่นอนอาจจะปล่อยผ่านแบบนี้หลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือมีสร้างหลายรุ่นมากๆนะครับหลายท่านก็อาจจะไม่รู้จักถ้าใครมีนะครับเพราะผมนี่ผมยินดีรับเช่าทุกรุ่นนะครับใครมีส่งมาขายผมได้เลยนะครับนะสิงสางาแกะนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นงาแกะงาเก่านะครับเพราะผมรับหมดนะครับเป็นเสือหลวงพ่อปานบางเฮียก็รับนะครับนะเป็นพระยอดนิยมนะครับสิงห์พ่อมุ้ยพ่อหอมวัดชากหมากรับหมดนะครับทุกสินนะครับพ่อเดิมวัดหนองโพก็รับอันนึงหลักแสนหลักล้านนะครับนะมีนะบางสิ่งบางตัวนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยนะครับนะนะครับสามเหลี่ยมนะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับนะนี่อย่างนี้สวยๆองค์หนึ่งก็พันกว่าบาทถึง สองพัน นะครับนะพระหลักยอดนิยมนะครับทางร้านเราก็ยินดีรับเช่านะครับนะบางท่านอาจจะคิดว่าผมเช่าแต่พระย่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบปุถิมนะครับวันนี้เฉพาะสี่องค์นี้นะจ่ายไปองค์หนึ่งก็ หลักแสนนะครับนะต่อองค์หลักแสนนะเช่าหลายๆองค์นี่ก็หมดไปเกือบเกือบล้านเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นพระที่ชาวบ้านมาให้เป็นหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับนะอันนี้ก็รับนะครับนะนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์โปรเล็กนะครับนะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับแบบนี้หลักพันนะเป็นทรงพิมพ์ห้าเหลี่ยมนี้ก็รับนะครับเนื้อดินนะครับเนื้อดินหรือว่าจะเป็นพวกเนื้อว่านนะครับออกสีเหลืองๆนะครับเนื้อว่านพวกนี้ก็รับเหมือนกันนะครับนะเนื้อว่านจะราคาถูกกว่าหน่อยนะครับนะเป็นพระหลวงพ่อลีพระเนื้อดินนะครับใครมีจำนวนเยอะๆนะครับบอกผมได้ไม่ต้องเป็นพ่อลีครับพระอย่างอื่นทั่วไทยนะครับขอให้มีจำนวนเยอะๆผมยินดีรับเช่าหมดนะครับนะเหรียญเสมาแปดรอบแบบนี้นะครับใครมีจำนวนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นทองคำองค์หนึ่งหลักหลายๆล้านหรือว่าเนื้อเงินลงยาองค์หนึ่งหลักล้านหลายๆแสนนะครับทองแดงหลักหลายๆแสน ไม่จำกัดจำนวนนะครับนะอย่างเงี้ยอย่างเสมาองค์หนึ่งเป็นแสนเนี่ยมีหลายๆองค์ผมรับหมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะสึกจะใช้แกนขนาดไหนนะครับผมซื้อทุกราคาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รู้จักพระที่ผมเช่านะครับแนวทางที่ผมเช่านะครับแต่ถ้าใครมีพระเครื่องที่ไม่รู้ราคานะครับนะเป็นพระเก่าโบราณเก็บที่บ้านลองถ่ายมาดูก่อนบางทีบ้านท่านอาจจะมีราคาก็ได้ครับโอเคครับเอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ